คู่นี้ ไม่อะไม่แน่อาจจะไม่ต้องพึ่งคะแนนอีกครับ ดังนั้นคู่ที่สามเตรียมตัวอย่างไวครับผมดูแล้ว
ครับ
วันนี้นี่ พอแดดร่มลมตกบรรยากาศมันเริ่มจะสนุกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณหัวหน้าคณะขอบคุณแฟนมวยนะครับวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันครับในศึกวันทรงชัยสัญจร มุมแดงครับนี่
เห็นไหมอดีตนักมวยเก่า
นักมวยเก่าครับ
ฝีมือมวยจัดมาก
ตอนนี้เป็น
ไอ้ตอนนี้เป็นอาจารย์ใหญ่แล้วมั้ย
เป็นอาจารย์ครับ
ใช่ครับฮะ อยู่ที่มรชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงครับ
อ่าแล้วไม่บอกชื่อเขาจะรู้แล้วว่าชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ สำดานเดชสด่านชัยอดีตแชมป์วิกแอร์นะ
เออ
ครับ
ราชดำเนิน
แล้วน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้ก็นี่ครับ ลูกสวนนะครับมาถอดมงคลให้ บังมัดลูกสวน
ยกแรกครับ อ้าวคู่นี้ขวาทั้งคู่ จดมวยยืนมวยก็ถือว่าน่ารักนะ เป็นขวาที่แข้งซ้ายหน้าเตะได้ดีนะเอานี่ครับซ้ายแหย่เสียหลักลูกนี้ไม่มีอะไรเสียหลักนะเสียหลักเสียหลัก
มันลื่นมันลื่นอ้าวว่ากันใหม่
คือถ้าเกมแบบนี้ถ้าเป็นอย่างกำลังเบียดกันมาแล้วยกสี่ยกห้าถือว่าเป็นคะแนนเลยนะลูกนี้
ครับ
ยับแล้วตัวเองเสียหลักนะฮะ
<laughs>
นี่เป็นแค่ยกแรกก็เลยแหมแก้เขินไม่หน่อยอ้าวลื่นอีกแล้วลื่นอีกแล้ว
โอ้ลื่นอีกแล้ว ครับ <coughs> อ่า
เตะสูงครับพอเตะสูงแล้วผิดจังหวะก็ลื่นครับ
ถ้าลื่นยกห้าช่วงชิงดำนี่เจ๊งชัยแน่นอน <laughs> กรรมการวิทูลน้อยแพรนันท์นะครับ
อ่าดูดูลีลาของกรรมการเนี่ยวิทูน้อยวิทูน้อย
อ่า ครับวิทูลน้อยแพรนันท์
รายนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมการที่มีประสบการณ์สูงอีกคนหนึ่งนะวิทูน้อยโอ้โหหมัดเจอแข้งจับจับแล้วเข็น
ครับ
เอาว่ากันใหม่กลางเวทีครับนี่เป็นเกมยกแรกนะครับยังอีกยาวยังอีกไกลครับหนทางเข้าสู่เส้นชัย อ่านใจกันนิดนึง ขวาทั้งคู่อาจจะชกกันลำบากหน่อยนี่ครับแข้งขวาติดบัง สิงห์พยัคฆ์
มี ครับมีจังหวะถีบสกัดเอาไว้นะครับชัยมงคลนี่เรื่องฝีมือไม่ต้องห่วงครับ ว่าเขาจอมบึงเลยนี่ครับใช้ได้อยู่แล้วครับวันนี้
มาดูการยืนมวยแม้กระทั่งประวัติต่างๆผมดูว่าใกล้เคียงกันนะคู่นี้นะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ยุคนี้มันอยู่ที่การฟิตซ้อมครับใครโดนใครยุบใครเหี่ยวเท่านั้นเสร็จ
ครับ หนทางอีกยาวไกลนะครับ นี่ยกที่หนึ่ง
สิงห์พยัคฆ์นี่รับใบสั่งมาแล้วนะครับบอกว่าเล่นขาอย่างเดียวเตะขาต่อยหมัด เอาไปจังหวะไปช้ากว่าโดนฟรีคิกครับ เริ่มจะออกรถออกชาติมากขึ้นครับปลายยกที่หนึ่ง
นี่ฮะเจาะล่างมาเจาะล่างคืนทันที ต่างฝ่ายต่างจะจะขยับเข้าหานะครับนี่ครับเจาะล่างอีกแล้ว สิงห์พยัคฆ์ โอ้โหสวนหมัดกัน เข้าในครับนี่ครับศอกระยะประชิดของชัยมงคล ปักศอกอีกแล้วครับชัยมงคล
แม่ ดูเกมมาถึงตรงนี้แล้วมีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดอีกคู่หนึ่งครับ ปลายยกแรก ค่อยๆขยับ นี่ชัยมงคล ยึกยึกยึกก็ต้องออกครับอาวุธ นี่ทำลายจังหวะ
อาวุธทันกันครับเนี่ยครับคุณลำตัวผมก็ลำตัว มีแข้งขวาเกี่ยวแล้วโต้ เล็กกว่าแต่ ใช้ได้ครับ
แม่คู่นี้นี่ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเลยนะครับ ยกแรกนี่ใส่กันเลย ใครดีใครอยู่ครับ หมดยกที่หนึ่ง ก็ขอขอบคุณบริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดโดยคุณเกียรติฟ้าละหาพรสวรรค์ ยาน้ำสกัดสมเกาหลีตังกุยจับบำรุงโลหิตบำรุงร่างกายโดยคุณมิชัยกิติธิ สมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาท เอ บี Coffee สามสิบสอง in one ราชากาแฟเพื่อสุขภาพ บริษัทห้างขายยาตราไปห่อโดยคุณอิสราอัครประชาขอบคุณครับ
อ้าวลุ้นเกมกันต่อครับยกที่สองวันทรงชัยสัญจรเอาไว้ต้องขอบคุณอาต่อยด้วยนะ
ครับ
อาต่อยปทุม
เอาต่อยเมืองปทุม
มาคุณ
ฮะ
อะไรสมชายหัตถกิจ
ครับ
นะที่บอกว่ามีมีโครงการจะจัด
ครับ ใช่ประสานงานฝ่ายประสานงาน
สัญจรเหมือนกัน อ่า
ครับ
ยกสองนะครับ
ครับ
เป็นไงมาถึงตรงนี้แล้วคุณจืด
แม่ดูแล้วอาจจะไม่ต้องลุ้นคะแนนครับเพราะว่ายกแรกก็เล่นกันแรงๆครับมาดูยกที่สอง ชัยมงคลก็เรียกว่าแม่วันนี้มั่นอกมั่นใจครับขวายาวๆเจอทีไปทีนึงยังไงสิงห์พยัคฆ์ ชักจะ หายใจยาวๆเหมือนกันครับ ได้ซ้าย ยังไม่ถนัดสักเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับจังหวะแทง ไปแทงตามครับโดนกระจับต้องขอโทษขอโพยกันหน่อย
อย่างดุ้งกันต่อครับเกม ยึกยักขยับเข้าหาสายตาคอยดู นี่ชัยมงคล แต่ดูแล้วมีความมั่นใจสูงนะทางด้านฝ่ายแดงนี่นะ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับทางด้านสิงห์พยัคฆ์แล้วก็ว่าโดนแล้วนี่จะมีอาการหรือเปล่าโอ้โหแข้งขวาแข้งนี้เต็มเต็มครับสะอึกสะอื้นสะทกสะท้าน เจอแบบนี้สถานการณ์ไม่สวยไม่โสภาครับคุณผู้ชม
ครับ ฮะในนี่พอล็อกแล้วทางด้านชัยมงคลนี่มีศอกครับอันตราย แต่ก็ไม่หวั่นครับพยายามจะเบียดบ้างทางด้านสิงห์พยัคฆ์นี่ฮะในดูโอ้โห ล็อกครับล็อกและกดกดลงมาครับพยายามจะเค้นอ้าวแย่งกันสอดแย่งกันจับดู ชัยมงคลกับสิงห์พยัคฆ์ครับสิงห์พยัคฆ์พยายามจะขวางเนี่ยศอกครับศอกของชัยมงคลอันตราย
อาวุธหลากหลายกว่าเยอะครับมีศอกมีรัดในมีไล่แขนเนี่ยหมัดด้วย มาเป็นชุดๆครับชัยมงคล เอาละครับคลึงคลึงแล้วเค้นเค้นแล้วสับแอบพี่ปะยังไงครับคู่นี้
โอ้เล่นของหนักทั้งสิ้นครับ ชัยมงคล แล้วมาถึงตรงนี้มั่นใจสูงและหมัดขวาตรง วงในค้ำค้ำศอกนี่ต้องระวังนะครับ เรียกว่า ทำลายเวลากันไปเลยละ ขยับมาดูการโยกกันขยับแล้วมีความมั่นใจสูงมาก
ครับ
โอ้โหแทงเข้าไปเมื่อกี้เต็มๆ
นี่ฮะถางป่าเลยครับ กว่าจะเข้ามาจับนี่แกถางป่าก่อนเลยครับชัยมงคล พยายามจะหัวซ้ายคืนมาครับ สิงห์พยัคฆ์ รอที่จะโต้ครับค้ำแทง จับในล็อกล็อกแล้วตี ดูครับ ดูเหลี่ยมดูเชิงเข่า ดูลูกเด้งตี การไล่แขนของทั้งคู่
หาจังหวะต่อยลำตัวก็ไม่ถนัดครับมีซ้ายได้เอาขวาคืนไป
ยิง
ชัยมงคลเดินขู่เลยครับ โยกโยกหาช่องถีบทำลายจังหวะ สิงห์พยัคฆ์นี่เหนื่อยเหมือนกันครับยกนี้ ยังไล่ไม่จะแจ้งเท่าไหร่
หมดยกครับหมดยก ต้องยึดกันที่ความแข็งแกร่งความแข็งแรงครับการฟิตซ้อมนี่ถือว่าสำคัญมากนะครับ มาลุ้นเกมกันต่อในยกที่สามฝ่ายแดงคือชัยมงคลน้ำเงินคือสิงห์พยัคฆ์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เอาเป็นฝ่ายขยับเปิดเกมมั้งครับสิงห์พยัคฆ์ ไม่ไม่นิ่งไม่รอมาเฉยไม่ได้ครับทีมงานสั่งเดินสั่งลุย
ครับยกนี้ปรับแผนแล้วครับสิงห์พยัคฆ์ ขยับเบียดเข้าหา ชวนทะเลาะครับขวาในขวาคอดู โอ้โหมีศอกอีกแล้วครับอ้าวศอกมาศอกคืนไปแม่แบบนี้เดือดครับแบบนี้เดือดครับอาวุธหลากหลายขึ้นครับทางด้านสิงห์พยัคฆ์
มาสู้ในเหมือนกันครับยกสาม แต่จะ ยังไงครับเข่า เสียบแล้วค่ะ เนี่ยครับขวางหน้าไว้ครับไม่ให้ตีแม่เหลี่ยมใช้ได้ครับชัยมงคลทำแล้วออกไปตั้งลำรอโต้ ปั้มในสิงห์พยัคฆ์ชวนทะเลาะ อ้าว เจอขวางเจอกดเอาไว้ครับ
แม่น่าจะบอกว่าใครเดินได้เปรียบนะครับ ทีมงานสิงห์พยัคฆ์สั่งเดินแล้ว อย่านิ่งอย่ารออย่าเฉยศอกขวาแทงด้วยขวาชัยมงคลเปิดเกมแล้วยุบหรือเปล่าชัยมงคลเด้งด้วยเข่าขวาสิงห์ลำพองอาวงในเด้งด้วยเข่าขวาพยายามโต้กันเข่าว่าไปเรื่อยตีไปเรื่อยครับเอาละเกมเริ่มสนุกเข้มข้นคู่ขี้ขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับเอาลูกขยันเข้าสู้ครับนี่ฮะสิงห์พยัคฆ์เตะซ้ายขวาในโอ้โหครับ
อ้าว เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วกองเชียร์ยังไงครับชัยมงคล
เฮโลสารพาเฮฮา โดนแล้วมีอาการหรือเปล่าถูกเดินแล้วนี่ออกอาการอาการแล้วก็เปิดยอไม่ค่อยดีไม่โสภาเสร็จแล้วครับเอามาเลยชุดใหญ่ชุดใหญ่
โอ้ยเสียบไปสี่ห้าดอกครับเสียบซ้ายหกดอกเจ็ดดอกแปดดอกเก้าดอก
เอาอะไรเกิดขึ้น เรียบร้อยหรือเปล่า
สิบดอกครับพี่ป่าลงไปเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห อย่างนี้เขาเรียกว่าวันทรงชัยพลิกล็อกอีกแล้วครับคุณผู้ชมพลิกล็อกอีกแล้ว
ครับ กรรมการนับครับ นับครับ
นี่แหละครับ
อ้าว
เอายังสู้ต่อยังสู้โอ้ย
ยังไหวอยู่ถีบจับสองจับสองครับ
มาเลยมาเลยชุดใหญ่ มาดูวินาทีทองกรรมการว่ายังไงครับกรรมการว่ายังไงวิทูน้อยพยานันท์เอาว่าต่อว่าต่อเปิดเกมเปิดเกมเอา
โอ้ ฟื้นไม่ฟื้นครับทางด้านชัยมงคลครับ โดนเข่าเสียไปเก้าดอกสิบดอกครับโดนนับไปแล้ว
มาอีกชุดมาอีกชุด
นี่ได้ใจได้ใจเลยครับ
สิงห์พยัคฆ์มาแล้ว ไล่แขนแทงซ้ายแทงซ้าย ซ้ายอีกที ศอกศอก แล้วจบไหม ยังไม่จบยังไม่จบ้
โอ แก้ลูกแทงซ้ายไม่ได้ครับยกนี้
โอ้ ออกเวทีครับ
อ่า
มุดเข้ามาใหม่เอา
แทงไปเก้าดอกถูกสิบดอกเลยครับแทงซ้าย
โอ้โห เจอแบบนี้โอ้โหดูครับรับเหมาอาชีพเลยนะครับ ชัยมงคล แม่บรรดาพี่น้องแฟนมวยดูเกมโลกใครจะคาดคิดว่าจะออกมาในรูปนี้พอเปลี่ยนเกมเดินท่านเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โห หมดยกก่อนหมดยกก่อนนะครับ
มงคลทนได้ครับทั้งยกไปเหมาเข่งผักมาจากตลาดบางใหญ่โอ้โห
เอามาลุ้นเกมกันต่อดีกว่ายกนี้ยกที่สี่
ครับขอบคุณเลือกกาแฟที่ดีเลือกกาแฟภูมิ
ยกที่สี่ ดูว่าจะมีสถาน
อัพอัพชัดทุกสัมผัสชัดทุกความรู้สึกปวดเมื่อยคิดถึงนายหญิง ผู้ผลิตอุปกรณ์มวยวันทรงชัยและ เอส วัน ครบวงจรตลาดทรงชัยฉะเชิงเทราตลาดสดค้าปลีกค้าส่งศูนย์อาหารของฝากโทรศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สอง สี่ อ่ะชมกันปันต่อเลยครับ
เดินต่อยเดินต่อย
สถานการณ์จะพลิกกลับมาหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมมาเน้นหมัดแล้วโอ้โห ดูเดือดตื่นเต้นเข้มข้นตลอดครับนี่แหละครับ ยังมีมนต์ขลังเหมือนเดิมนะวันทรงชัย
ใช่ครับ ไม่มีอะไรเสียนะครับ
โอ้โหดูครับ
เกมยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นยกสี่นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาแล้ว
มวยไทยมีห้ายกพี่ปะห้ายกนะมวยไทยอ่ะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วไหวไหมเข่าซ้ายอีกหนึ่งนับครับต้องยืนนับเลยครับกรรมการเซฟนักมวยไปก่อนหัวใจเวสไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เจอเข่าในนี่ถึงก็เกาะติดคิดตังเลยนะครับ
มา ใครบางคนบอกมา
หันข้างหันหลังหันเป็นอิประเทืองไปเลยนะครับ
มาดินะไม่ไหวครับ
เรียบร้อยเลยกรรมการต้องยุติเลยนะครับ
คือแก้แก้ลูกแทงซ้ายไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ
ฮะ
อ้าว
ยกสามโดนนับยกสี่โดนน็อกเลยครับ
ยินดีกับผู้ชนะครับ ครับสิงห์พยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนชนะน็อกนะครับ สิงห์พยัคฆ์อยู่บนเวทีครับเดี๋ยวจะมีผู้มอบรางวัลครับ กราบเรียนเชิญคุณโชคอนันต์เลิศฤทธิ์ภูวดลนะครับที่ปรึกษากตตลสภ.บางศรีเมืองครับ มอบรางวัลให้กับผู้ชนะของมวยคู่นี้ครับ ไม่ครบยกสองคู่แล้วนะครับ อ้าวปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยครับให้กำลังใจกันหน่อย วันนี้นี่ถือว่าทั้งคู่ทำหน้าที่ได้ดีครับ กราบเรียนเชิญคุณโชคอนันต์ครับ น้ำเงินจะเพิ่งลงเวทีจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณ สิงห์พยัคฆ์ครับรับ รางวัลจากคุณโชคอนันต์ด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่แห่งศึกมหาชน ตัวจริงของจริงในรายการยอดมวยวันทรงชัย ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง